ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กน้อย มันมีตำนานมายคราฟเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของชายที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนชายที่ชื่อว่าสตีฟ แต่ว่าตาสีขาว สมัยนั้นใครๆก็บอกว่าชายคนนี้มีจริง คุณจะสามารถพบเจอเขาได้ในมายคราฟที่จริงมันก็แค่ตำนานนะคือว่าตัวจริงคือผมนี่ ผมมีเพื่อนสองคนครับ ที่โคตรจะ noob เลย แล้วผมจะแกล้งเขาด้วยพลังของฮีโร่บายครับ <laughs> แล้ววิธีแรกที่ผมจะแกล้งเพื่อนของผมนะครับ คือการสร้างตำนานฮีโร่บายก่อนครับ โดยวิธีนี้ผมจะทำให้สัตว์ที่พวกเขาเห็นนะครับ ตาเป็นสีขาวเหมือนฮีโร่บายทั้งหมดเลยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะไวท์นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเพื่อนรักคุณก้องนะครับ
สวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับคุณก้อง วันนี้ ผมได้พาคุณมาเอาชีวิตรอดอีกแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันจะไม่ธรรมดานะ
โอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าคุณไว้
ครั้งนี้เป็นอะไรครับ
ผมได้ลงมดสดานแปลกปลอมเอาไว้ละ
อะไรอ่ะเฮ้ย
นั่นไงคุณก้อง
เหมือนเป็นเสียงทักทายหรือเปล่า
เป็นสิ่งทักทาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเจอมันในเกมนี่แหละเราจะเจอมันตอนไหนเฮ้ย
โอ้ย นี่ไงสัญญาณเตือนภัย
คุณก้อง งั้นเราต้องรีบเข้าหมู่บ้านหน่อยผมว่าแม่ง
ต้องรีบเข้าหมู่บ้าน
อันตรายจัด
ทุกคนผมแบบว่าพาเรื่องมหัศจรรย์เข้ามาอยู่หมู่บ้านแล้วครับทุกคนนี่คือ
ว่าไงเปล่าไว้
เราไป
เรื่องมหัศจรรย์
หาเอ้ย อะไรอะ
เรื่องมหัศจรรย์ทุกคน
อะไรอะไรอะไร
NPC
ไว้หลอนไปเอง
ทุกคนก็ต้องเจอกับความน่ากลัวแน่นอนผมจะวางให้รอบหมู่บ้านเลย
เออเอ้ยในนี้มีหีบไหม เฮ้ยในนี้มีเกาะมีเกาะ
ไหนไหนไหน
เกาะเต็มเลย
ไหนกล้องมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าผมเอาหมดละตอนเนี้ย
เขาต้องสังเกตเห็นแล้วบ้างแหละทุกคน NPC ที่
ได้เกาะเหล็กมาด้วย
โอ้ยสวยสวยคุณกล้อง
แบบ ตาสีขาวอะทุกคน
ไว้มีอะไรจะให้
ไหนไหน อุ้ยรักเหรอเฮ้ยทำไม
เฮ้ย ไอ้ไว้
เฮ้ย ดูชาวบ้านดิคุณก้อง
ก่อนดูชาวบ้านดูหมูก่อนหมูก็ตาสีขาวเนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
มันน่ากลัวหมดเลยอ่ะ
<laughs> นี่มันโลกแห่งฮีโร่บายไงล่ะทุกคน
แล้วคนอื่นเป็นไหมเฮ้ยคุณก้องคนอื่นก็เป็น
อาจจะ lag หน่อยนะครับทุกคน
ไหนเออ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะแกะ คุณก้องแกะก็เป็น
ไม่ไอพวกนี้เป็นพวกขี้ขลาดเปล่าตาขาวอ่ะ
ผมว่ามันนะชาวบ้านทุกคนแม่ง
ว้าวเขาลบหลู่สิ่งแบบว่า
ขี้ขาตาขาวหมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกคุณ
สิ่งที่มันน่ากลัวใน Minecraft ได้ไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลบหลู่ฮีโร่
ไว้
ฟ้าอะไรอ่ะ
บายอย่างนั้นเหรอแก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรขึ้นเนี่ย
เอาอ่านลบหลู่ฮีโร่บายอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยมันผ่ารัวเลยอ่ะคุณก้อง เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้ว่าคุณก้องคุณก้องเคยได้ยินตำนานฮีโร่บายปะ
โถไรอ่ะ
เมื่อก่อนไงมันจะมีตำนานหนึ่งเว้ยใน Minecraft เว้ยชื่อว่าฮีโร่บายเว้ย
ฮีโร่บายใช่ใช่ใช่
ฮีโร่บายแปลว่าฮีโร่คือคนดีป่ะ
ใช่ ไม่เขาเป็นคนนี่ ชอบแบบ มีอะไรแปลกๆอ่ะ ใช่ไหมคุณก้อง
เฮ้ยใช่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 เหมือนว่าจะรู้เรื่องตำนานฮีโร่บาย
อะไรแปลกอ่ะไหนอยากเจอ
เฮ้ยคุณก้อง
ว่าไงครับคุณไว้เรามาขโมยของกันดีกว่า
ผม คุณยังคิดว่าหมู่บ้านนี้น่าอยู่อีกเหรอ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ไว้ก็แค่หมู่บ้านที่เป็นประชาชนตาขาวๆเขาไม่มีพิษมีภัยหรอก
อ๋อพวกเขาเป็นคนขี้ขลาดใช่ไหมเอาเป็นว่าผมคิดมากไป่เองแล้วกัน
เออ ใช
คิดว่าไปเองผมแปลงร่างเป็นวัวเดินได้
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เขาจะกลัวหรือเปล่าวะเขาจะกลัววัวเดินได้หรือเปล่า
มัน
เฮ้ยวัวเดินได้
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะเอ้ย
ไอ้ไว้อยู่ไม่ได้หมู่บ้านเนี้ย
คุณก้องหนีหนีหนีผมว่ามันไม่ใช่ฮีโร่บายแล้วล่ะ
ผมสังเกตได้เลยนะครับว่าพวกเขาเริ่มกลัวครับแล้วคิดว่าถ้ำน่าจะปลอดภัยสำหรับพวกเขาแต่ไม่เลยครับสำหรับผมแล้วผมว่าที่นี่แหละเหมาะแต่การแกล้งมากเลยครับ
เอ้ย เราก็หาของกันไม่ได้สักพักเลยนะครับผมกับคุณก้องตอนนี้ก็ผจญภัยในถ้ำกันนะครับ
<laughs> มาจนไปในถ้ำ
มันจะภายในถ้ำเหรอเพื่อน
ใช
คิดว่าถ้ำจะปลอดภัยเหรอวะเพื่อน
่
แล้วนะ
นายคิดว่ามันจะปลอดภัยหลังบ้านเมื่อกี้ปะ
ปลอดภัยสิเพื่อนเราพามา
ปลอดภัย
แบบพามาหาที่ที่ดีที่สุดแล้วเพื่อน
ผมบอกไว้นะทุกคนความปลอดภัยไม่มีในโลกแห่งนี้นะครับผมจะบอกให้เพราะว่า
เอออย่างน้อยมันก็ไม่มี NPC ตามมาหลอกหลอนเราแล้ววะ
ใช่
ผม
นายเห็นไหม ฟรีโต๊ด
ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเจอเพชร
จะทำให้มี jump scare ขึ้นมาบนใบหน้าครับทุกคน
ฮะ เจอเพชร
เอาว่าเป็น jump scare ของไก่ก่อนแล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเสกไก่ก่อนแล้วกัน
ลิ้นพันลิ้นพันเว้ย
นี่ผมจะเสกไก่เป็นรางบอกเหตุ
โอ้เอ้ยมีหีบด้วยคุณก้อง
มีกล่องนะ
ทุกคน
โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวผมได้ไฟแช็กเหล็ก
เฮ้ยอะไรอ่ะไก่
อะไรอะ
เฮ้ย
กระตากกระตากอุ้ยอุ้ย
ตามันเฮ้ย เฮ้ยไก่ตาขาว เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กู
เมื่อกี้ มีไก่โผล่มาด้วยอ่ะ
ไก่ไก่มันมาโผล่เออ
เห็นปะ
เฮ้ยวัว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาได้ไงอ่ะ
งัวเฮ้ยงัวเฮ้ยงัวตาขาวเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไว้
ไอ้กล้องอยู่ไหน
ไอ้ไว้ ไอ้ไว้ กูเดินไม่ได้ไว้โอ้ยกูติดแมงมุมเว้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำไหม
กล้องอยู่นี่อยู่นี่ไว้อยู่นี่เฮ้ยแกะ
ว้าว
มาไงเฮ้ย เฮ้ย
อย่าแกล้งอย่าแกล้งกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้แกะเยอะมาก อะไรอ่ะแล้วทำไมมัน
ต่อไปผมมีตัวอะไรบ้างทุกคนมีหมูด้วยทุกคนมีหมูมีหมูมีหมู
เหมือนพุ่งออกมาหาเราอ่ะ เฮ้ยหมู
มีหมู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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้พอแล้วครับพอแล้วกลัวกลัว
คือ มันคือตัวอะไรเอ้ย
โอ้ย
โอ
ชาวบ้าน้ อะไรอ่ะ
ไว้ไหนมึงบอกว่าปลอดภัยเนี่ย
ไม่รู้ดิว่าเพื่อนมันตามเรามาแน่เลยอ่ะมันตามเรามา จากหมู่บ้านอ่ะ เราควรทำไงวะกล้องเฮ้ย
นี่ไงโอ้โอ้
โอ้โหสรรพสัตว์เต็มเลยเอ้ยชาวบ้านก็มาเอ้ย
ไป โอ้โอ้โอ้ กูก็ตกใจอะไรก่อนดีวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โอ้เฮ้ยรถไฟ
เฮ้ยอะไร
ไอ้ไว้เห็นปะ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะกล้อง เอ้ย ทางเราแคบด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะท็อตสีแดง
ใช่
มาไงอ่ะผมว่าไม่ได้แล้วคุณก้องตามผมมาตรงนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะผมว่า
เอางี้อย่างงี้เอาไว้เราลองขอร้องเขาดูป่ะให้แบบว่าหยุดไว้ชีวิตเราอะให้เราอยู่กันแบบ สงบสงบบ้างได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะฮีโร่บายเฮ้ย
ฮีโร่บายไอ้ไว้เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปไหนวะคุณก้อง
มันมาได้ไงอะ
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยทำไมบล็อกหายเฮ้ยเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เราหนีมาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อะ โอ้โอ้
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมทำให้พวกนี้แบบว่าหน้าจอดำมืด
คุณก้องอยู่ไม่ได้แล้วคุณก้องคุณก้องไปไหนคุณก้องรอผมด้วยคุณก้องเฮ้ย
วิ่งหนีดีไอ้ไว้อุ้ย
เฮ้ยผมมองไม่เห็นคุณก้องคุณก้องรอผมด้วย
ไอ้ไว้มันมืดอะไอ้ไว้มันมองไม่เห็นอะไรเลย
คุณก้องเฮ้ยผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เราไปไหนกันดีอะเรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ทุกคนได้เวลาของผมแล้วได้เวลาของผมแล้ว
เฮ้ยอะไรอะชาวบ้าน คุณก้องอยู่ไหน เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นฮีโร่บายคุณก้อง เฮ้ยมันเดินมา หนี กล้องวิ่งคุณก้อง
วิ่งวิ่งไอ้ไว้วิ่ง
เออ ผมวิ่งไม่ได้อะมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยฮีโร่บายฮีโร่บายกล้องวิ่งมา
เป็นไรอะไว้ โอ้ยฮีโร่ไป
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
วิธีที่3คือการบูชายัญ <laughs> มา
รอดไหม
เฮ้ย
ลงกระทะร้อน
เนี่ยไว้โอ้
เฮ้ยผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ก่อนสิมาลงกระทะร้อนก่อน มาลงกระทะ
เฮ้ย
เอ้
ร้อนก่อน
อะไรเฮ้ยอะไรอะ
ยเอ้ย เอ้ยคุณต้องการอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยขึ้นไม่ได้คุณก้อง
ไป โอ้
เฮ้ยที่ไหนอะอุ้ยร้อนร้อนเฮ้ยฮีโร่บายเฮ้ยร้อนร้อน
อันนี้แต่ไว้เฮ้ย อ่ะไว้ตั้งสติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อนร้อน
ตั้งสติเอ้ย
โอ้ย กล้อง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 ออกมาเร็ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะไม่ยอมนะเฮ้ยมันตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไอ้ฮีโร่บายมันเป็นไรกับพวกเราอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะผมมองไม่เห็นตัวมัน ผมกลัวมาก
เออมันอยู่ไหนวะ นี่ ไปหมู่บ้านก็เจอแต่เรื่องไม่ดีมานี่ก็เจอแต่เรื่องอย่างนี้อีก
โหมันเป็นอาถรรพ์เลยหรือเปล่าวะกล้อง ทำไมเราต้องเอ้ย
นายอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วคุณก้อง
เออตรงไหนไหม
มันอยู่ไหน เฮ้ย
ไหนอุ้ยอุ้ยมันมาหายหายมันเป็นผีเหรอไว้ฮีโร่บายอ่ะ
เฮ้ย ใช่ใช่มันเหมือนผีเลย ไม่รู้สิ
เฮ้ยมึงจะหลอกกูทำไมวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ให้พวกกูเล่นดีๆได้ไหมฮีโร่บายขอร้อง
ไม่ได้เว้ยไม่ได้กูคือฮีโร่ไป
ไม่นะฉันยังมองไม่เห็นเลยอ่ะฉันกลัวมาก
ไว้ตามมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาผีเผลอเออทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกมา
นาย
ผีเฝือ
ไปไหนกันดีวะกล้องเราควรไปไหนกันดีวะ
ทำอะไรพวกมึงไม่ได้ด้วยวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกล้อง
ว่าไงวะ
กูไม่เล่นแล้วว่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดไม่เอาดีกว่า
เอ้า เอ้ามึงทิ้งกูงี้เลยเหรอ
กูไม่เสี่ยง ไปเลยเพื่อนเออ
เฮ้ยทุกคนไอ้ไว้
เอ้า
เจอกันกล้อง
ของเซิร์ฟ
เอ้า
เจอกัน
แล้ว
Good luck bro
เอ้า เอ้าไปจริงอะ
เออ
เอ้า เออเออกูไม่เล่นละแม่ง
ไปแล้วไป
โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะอยากผมแกล้งใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมที่ยูเกครับผมบ๊ายบาย